สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องสีนกชาแนลนะคะมื้อนี้มาตามเลขปู่ไชยวานให้ท่านผู้ชมนะคะ เนาะ วันนี้ก็วันที่ 5นะคะ วันที่5นะคะก็ ปู่ก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ จะลงให้ท่านผู้ชมไปหาซื้อไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่มันจะอั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมไปหาซื้อไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ กับหลังจากที่ รู้ข่าวมาปู่ก็ให้ได้ประมาณ3งวดแล้วเนาะค่ะเนาะปู่ให้งวดนี้เป็นงวดที่4ค่ะให้ถูกมาตลอดนะคะ แต่ว่างวดที่แล้วปู่ให้ ล่าง72ล่างนะคะ แต่ว่าออกบนนะคะ เนาะผู้เพิ่นที่ซื้อคูณไว้แน่เพิ่นก็จะถูกค่ะ เนาะผู้เพิ่นซื้อล่างอย่างเดียวก็บ่ถูกนะคะเนาะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับทางช่องนี้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะ ปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางคือกันเนาะค่ะเนาะ จ้ะสำหรับปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางคือกันให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ เนาะ ใส่แมสค่ะท่านผู้ชมป้องกันไว้ก่อนจากช่วงนี้สถานการณ์โควิดกำลังมาแรงนะคะท่านผู้ชมเราก็ป้องกันตัวเองอย่างดีค่ะ เนาะบ่ทิ้งแมสจักเทื่อค่ะท่านผู้ชมกลัวเหมือนกันค่ะเนาะแต่ว่าก็มาบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะเนาะก็มาหาปู่ก็บ่ได้ถือว่าไกลแรงนะคะ จ้ะ ได้เห็นตัวเลขแล้วปู่ให้มาประมาณ บน4ตัวล่าง3ตัวนะคะเนาะบนก็คือบนล่างก็คือล่างเนาะจะแต่สำหรับไผอยากคูณไว้ก็ได้ค่ะ เนาะแล้วก็3ตัวเพื่ออยากตัดเลน6ประตูก็ได้นะคะแล้วแต่โชควาสนาของเรานะคะถ้าจะถือก็ถือแต่ว่าปู่ก็ให้ถือมาแล้วงวดนี้เขางวดที่4นะคะก็เป็นที่น่าติดตาม นะคะท่านผู้ชมเป็นที่น่าติดตาม เนาะผู้ใดก็ท่านะคะใครก็รอใครก็รอ เนาะมื้อนี้ก็เลยได้มา หาปู่แล้วแล้วก็จะลงคลิปให้นะคะลงตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหน่เด้อค่ะเด้อเนาะฝากช่องน้อยๆแหน่เด้อค่ะสีนกชาแนลนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องนำแหน่เด้อค่ะ เนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งตัวเลขแล้วก็จดแล้วก็แคปไว้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขไม่เปลี่ยนแปลงนะคะโตได้โตนั่นค่ะบ่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าเปลี่ยนแปลงจั่งใดก็จะมาตามให้ท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ เนาะถ้าเปลี่ยนแปลงจั่งใดก็สิได้ มาเพราะว่าปู่ก็จะส่งตัวเลขไปให้เจ๊แดงอยู่แล้วเนาะเราก็จะมาหาปู่ที่วัดเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาแต่เช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะ6:30นะคะมาแต่เช้าอยู่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานได้มาหาปู่แล้วปู่บอกว่าจะให้พรุ่งนี้ก็เลยมาเอาแต่เช้านะคะ เนาะเพื่อที่จะคนจะบ่เยอะนะคะ คนจะไม่เยอะเนาะอยู่นี่ก็เป็นวัดนะคะเพิ่นก็สิมาจังหันเช้านะคะ คนก็สิบ่หลายค่ะ เฮ้ยเว้าไปก็เมื่อยเพราะว่าใส่แมสนะคะ ใส่แมสบ่มีอากาศหายใจเลย ค่ะเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อค่ะเด้อเนาะ จ้ะค่ะท่านผู้ชมก็มาพ้อเพจพารวยนะคะอยู่นี่เนาะ มาพ้อเพจพารวย ค่ะ ปู่ก็เขียนตัวเลขไว้ตรงนั้นนะคะเนาะเดี๋ยวจะไปตามให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เขียนใส่กระดานไว้เลยนะคะส่วนหลวงปู่เพิ่นบ่อยู่นะคะเพิ่นก็เขียนให้ญาติโยมไว้ที่ตรงนี้นะคะ เนาะไว้ที่ตรงนี้เลยญาติโยมเดินผ่านมาก็มาเขียนเอามาถ่ายรูปเอานะคะเนาะ จ้ะ ก็สิประมาณนี้นะเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะว่ามีตัวใดแหน่ไปเบิ่งชัดๆนะคะ
แม่ยังสิไปถือเนาะลูกเอ้ย
บ่ถือคือกัน <laughs> อ๋อปู่ให้มาหลายงวดแล้วบ่แม่นบ่ค่ะแม่ก็บ่ถูกบ่ โอ้แม่นอยู่ จ้ะ มาจดเอาเงินติแม่ว่า
จดเอาเงินตะลูก
จ้ะ ถ่ายรูปไว้ซั้นเถาะติ จดเอาติ ค่ะสำหรับเลข ปู่ไชยวานเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16พฤษภาคม2564นะคะ บนปู่ไหมา451แล้วก็528 51แล้วก็28ค่ะแล้วก็วิ่ง5นะคะสำหรับบนนะคะ แล้วก็ล่างปู่ไหวิ่ง3นะคะวิ่ง3หลัก10ก็จับคู่ให้ได้39 37 27เนาะค่ะเนาะ สำหรับ ปู่ไชยวานเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ตัวเลข4คู่นะคะบน4ตัวล่าง4ตัวนะคะ เนาะบนก็มีทั้ง3ตัว2ตัวนะคะเนาะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะจับเล่นเอานะคะส่วนที่เป็น3ตัวนะคะจะเล่น6ประตูก็ได้นะคะ เนาะแต่ว่าถ้าเป็นเลขวิ่งนี่ก็วิ่งหานะคะบนล่างวิ่ง3นะคะ ปู่จะเน้นที่3เป็นหลัก10นะคะ เน้น3หลัก10นะคะ แล้วก็ วิ่งหานี่ ปู่เน้นที่หลัก10คือกันนะคะ เบิ่งจากทรงแล้ว นะคะ ผู้ใดก็มีโชคมีลาภนะคะ อยากร่วมศรัทธาทำบุญกับปู่นะคะ นี่นะคะ หมายเลขบัญชี 6790908757 นะคะ ธนาคารกรุงไทยนะคะ ปู่ก็ให้มางวดนี้งวดที่4แล้วเนาะค่ะเนาะ ที่ได้ยินข่าวมานะคะ งวดนี้งวดที่4แล้วนะคะ งวดที่แล้วให้72ล่างนะคะ ออกบนนะคะ เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะทวนให้ท่านผู้ชมอีกรอบนึงนะคะ สำหรับคนภาคกลางที่เพิ่นฟังภาษาท้องถิ่นบ่ค่อยออกนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ของปู่ไชวานนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ บนปู่ให้ 451 528 51 28 วิ่ง 5 นะคะ ส่วนล่างให้ 39 37 27 วิ่ง 3 หลัก 10 ค่ะ แยกบนแยกล่างนะคะ เนาะ บนก็จะมี 4 ตัวนะคะ แล้วก็มีเลขวิ่ง 1 ตัวล่าง 3 ตัว แล้วก็วิ่ง 1 ตัวนะคะ มีบนมีทั้ง 3 ตัว 2 ตัวนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะ มีทั้ง 3 ตัวนี้จะเล่น 3 ตัวนี้จะจับคู่เล่น 6 ประตูก็ได้นะคะ เนาะ สำหรับ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะคะ อยากร่วมทำบุญกับหลวงปู่นะคะ นี่นะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ หมายเลขบัญชี 6790908757 นะคะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ อันนี้เป็นบัญชีของหลวงปู่นะคะ เนาะ ท่านที่มีผู้มีจิตศรัทธานะคะ อยากร่วมทำบุญกับหลวงปู่มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะเนาะ ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเนาะ ถูกหวยไปนำกันนะคะเนาะ ค่ะท่านผู้ชม เนาะสำหรับผู้ใดที่ได้เบิ่งตัวเลขแล้วนะคะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะมักบ่ถ้ามักก็จั่งซื้อนะคะ ปู่จะเน้นให้ล่างที่39นะคะ ส่วนบนปู่จะเน้น51เนาะค่ะเนาะ บนเน้น51ล่างเน้น39ค่ะ เนาะที่ปู่วงกลมให้เลย นะคะ เน้นคือล่าง2ล่าง39บน51เนาะจ้ะปู่จะเน้นให้เนาะ ถ้าท่านผู้ชมมักก็ซื้อนะคะ ถ้าบ่มักก็ผ่านได้นะคะ แต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่4แล้วค่ะน่าติดตามมากเลยนะคะซื้อพอได้ฟังก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะก็พิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องก็ ให้เป็นแนวทางนะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ค่ะผู้ใดสนใจครีมนะคะ เบอร์ขึ้นที่ซ้ายมือนะคะ แอดไลน์มาที่ 063 737 1166 ค่ะครีมหน้าสวยใสฝ้ากระจุดด่างดำรอยเหี่ยวย่นนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีค่ะ 1,350 บาทมี day cream night cream แล้วก็สบู่ค่ะส่วนที่เป็นครีมกระปุกหนึ่งนะคะ 30 กรัมใช้ได้ประมาณ 1-2 เดือนเลยค่ะ เนาะใครสนใจก็ทักไลน์แอดไลน์มาได้ผู้ใดบ่มีไลน์ก็โทรมาก็ได้ค่ะ นกง่ายๆกันเองเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็ฝากตัวเลขไว้ให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะก็จั่งใดสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะขอให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆมั่นๆไปนำกันเนาะ เนาะค่ะเนาะถูกหวยไปด้วยกันนะคะ เนาะส่วนเบอร์หมายเลขบัญชีหนูก็ถ่ายไว้ให้แล้วนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ทำได้นะคะ เพราะว่างวดนี้งวดที่4แล้วนะคะ ไม่บังคับกันเด้อค่ะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ